สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจแฟนหมอลำครับ ตอนนี้เรามาดูหน้างานนะครับ หน้างานมีร้านค้าเยอะไหมนะครับ เดี๋ยวเรา โอ้ ร้านค้าเยอะนะครับ พิจารณาโอ้กาแฟสองแก้วแล้วมื้อนี้ไข่ไข่ปลาหมึกทอด ไปไหนมาเมื่อวาน
บุรีรัมย์
บอกกลับบ้านเหรอ
ใช่ครับ มาถึงนานหรือยัง
เพิ่งมาถึงนี่
หน้างานบ่มา
ยังไม่ได้คลิปเลยนี่
ข้างในกว้างมากพ่อเข้าไปดูหรือยัง
โอ้โห ดูคนได้สามหมื่น
ถ้าคนมามื้อนี้เนาะ
พ่อ พ่อยังไม่ได้คลิปเลยวันนี้น่ะ
จริงเหรอ
จริง
อย่าว่าไปเลยครับข้างหลัง มีคนบอกว่าพ่อกานต์ชัยถ่ายคลิปจนได้ฉีดยาบอก
โอ้ย โอ้ขอปวดแขนแต่โดนแล้ว
เดี๋ยวผมไปเข้าห้องน้ำก่อน
พี่น้องครับบรรยากาศหน้างาน โอ้ แมงทอดพยาบาลกินแมงทอดบอนี่
ร้านร้านนี้แซ่บนะ
ร้านนี้การันตีเลยว่าแซ่บแน่นอน ดูจากแมงขายนะ <laughs> ไม่ใช่พยาบาลพยาบาลภาษีบอกว่าแมงนี่ก็น่ากินหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวมาอ่าอุดหนุนครับ
แม่งหยังคือแม่งเพิ่นเลี้ยงแบบนี้คือมาอวบแต่แม่ง
อืม
อวบเพิ่งขาว
อืม อู้ร้านค้าเยอะมากครับพี่น้อง
บ่ได้เบิ่งหมอลำมาเป็น
แม่นบ่
บ่เคยมีหมอลำวงใหญ่มาลงจักเทื่อมีแต่กันกินกับแบบหมอลำซิ่ง
อืม เอายายเวอร์มาขายยังนี่
นั่นล่ะ
นี่ ยายเวอร์ยำเวอร์นี่ผัดหมี่ผัดไทย
กะละแมนะคะกะละแมกะละสดค่ะชุดละยี่สิบ
อืม
ใส่พริก
ใส่พริกอีก
มักเผ็ด
มาเผ็ดมันบ่
อืม
ได้ครับได้
เดี๋ยวจะกินอยู่เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อนแล้วจะหาแนวกิน
ถึงมาแล้วไปเลยครับ
ไทยน่ากิน
ตอนนี้ไปตลาด
แมนมือแรกจะมาถ่าย กินอะไรเพื่อน
เอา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 ไป
บรรยากาศหน้างานนะครับ
แต่ไม่รู้ว่ายังไง
ดีครับ
เอาวะวันนี้ยังยังไงก็มาถึงก่อนพ่อกานต์ชัยแล้ว
เออ
โอ้เห็นถ่ายถ่ายอยู่บ้านอีล่าไหม
พ่อ ทำไม
แหมวิวน่าจะขึ้นดีกว่าที่นี่เยอะ
โอ้ ไม่มีใครดูพ่อหรอก
ไม่พ่อก็พูดไปคนคน
คลิปละพันสองพัน
นี่พ่อก็ว่าไป
ได้แค่ล้านวิวเอง
โอ้โหล้านวิวต่อวันก็ไม่ไม่ใช่พันสองพันแล้ว
<laughs>
เราไล่น้ำแม่ไล่น้ำแม่ แต่ละ
ไล่แล้วนี่
ไอ้พัดลมคือบ่ปล่อยขึ้นนั่นน่ะตับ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 เสียงดัง ว่าจะห่อขึ้นเว้ยอย่างเงี้ยก็ดังอยู่
โอ้ น่ากิน น่ากิน ไม่รู้จะกินอะไร เนี่ยเลาะ เลาะดูร้านค้านะครับ เจ๊ไก่ก๋วยเตี๋ยวแชมป์นี่ไง ร้านนี้ก็ก๋วยเตี๋ยวนะ ก๋วยเตี๋ยว อืม นี่ครับพี่น้องครับบรรยากาศ เดี๋ยวตอนเย็นๆนะครับ ตอนเย็นๆจะพามาดูหน้างานแบบคนเยอะๆนะครับ วันนี้เราก็เซิร์ฟๆแค่นี้ก่อนนะครับ
ก้อยชาลินีมาไหม
ฮะ
ก้อยชาลินี
อ๋อ ก้อยอยู่วงสองครับ นี่มาแต่อุ๋งอิง แล้วก็หลายคนอยู่ สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีคุณพ่อกานต์ชัยหรือยายไลของเรา
สวัสดีครูรี เจโอ วัน
ขอบคุณนะคะ
นะครับผม
เห็นกันที่ไหน
ไม่ได้เจอกันนาน
เจอแล้ววันนี้เจอแล้วตามตลอดนะคะถ้าอยู่แถวนี้
เออ ขอบคุณครับ
<laughs> ให้กำลังใจพ่อกานต์ชัย
ขอบคุณครับ
เอ้ยค่ะ
จนได้ฉีดยาได้มื้อนี้
บ่
ปวดแขน
อืม
คุณหมออั่น
ดูแลสุขภาพ
หมอมาฉีดให้
แก้อักเสบนะคะ
แขนมันอักเสบ
จ้า
มันปวดแถวเนี้ย
จ้าอ๋อวันนี้ได้กี่คลิปคะ
โอ้ย ถ่ายไป
เห็นหมดเลยนะคะ เห็นหมดเลยไปดูให้หมด <laughs>
อืม อ้าว ถ้า ถ้าเห็นหมดเราได้กี่คลิป
นับไม่ถ้วน
น่า เห็นไหมล่ะ
<laughs> ได้นับไม่ถ้วน <laughs> ได้บอสามสิบคลิปมื้อนี้ได้
เห็นไหมล่ะ ก็ต้องอ่ะ โอ้ ไม่ถึง ไม่ถึง
ไม่ถึงเนาะ
ไป สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
โอ้เมื่อคืนไปอยู่ไสมาจ้ะ บอกไปอยู่
อ๋อ แล้วก็พักผ่อนตัวเนาะ
กินเนื้อย่างเมื่อคืนนี่ฟังเพลง
เออ กินเนื้อย่างกับลูกสาว
ม่วน <laughs> อีหลาฮ้องเพลงให้ฟัง
ม่วนหลาย แม่น ฮ้องผิดฮ้องถูก
มีความสุข
ลูกสาวก็โป๊ะแตก
<laughs> ลูกสาวก็เมื่อยนะคะ
พักผ่อนแบบเต็มที่
ท่อนท่อนประหารน่ะ
เออ
ท่อนประหารว่าอิหยังก่อนผมจำบ่ได้ว่าอิหยังก่อนเพลงหยังก่อน
เป็นหยัง
อ่า ผีฉิง
<laughs>
เออหมู่บ้านผีสิงหยังน่ะ
ผีฉิง เออหมู่บ้านผีฉิง
บ้าน
บ้านผี
นะ คนหัวว่าซั่น
บ้านผีสิงไอ้น้องก็ย่างตามหาว่าเพลงนั้น
เออนั่นก็บ้านผีฉิงอะนะ โอ้ พากันหัวว่าซั่น
นะคะนี่โอ้ย
อ่าเพราะฉะนั้นเราพิจารณาไปกินหยัง ก๋วยเตี๋ยวไป
ว่าจะทางคือ
แล้วยังกินก๋วยเตี๋ยวหากินก๋วยเตี๋ยวก่อน
ถ่ายไปกินเพิ่มกำลังให้เจ้าของกินยาน้ำเด้อกินยาพอ
ครับผม
ดูแลตัวเองนะคะ
ร้านนี้มันคือแน่ พยาบาล ร้านนี้ร้านนี้ ฮะ บ่ข้อยอยากกินก๋วยเตี๋ยว แม่ขายหรือยัง
ขายแล้วค่ะ
ครับ
หมี่ขาวพิเศษ หมูหรือเนื้อ
มีหมูมีเนื้อค่ะ
เอาเอาเอาเนื้อ ลูกชิ้น
ค่ะ
พิเศษลูกชิ้น
ลูกชิ้นเป็นเนื้อค่ะ
ค่ะ
เนื้อเป็นหมู
จ้ะ เนื้อเนื้อเอาเนื้อ เอาแม่เอาแม่ สั่งแม่ เอาน้ำเปล่าด้วยขวดหนึ่ง
เป็นตา
ดีๆมานั่งพี่แม่
เป็นตา
เอาเส้นหยังเจ้า โอ้ขอบคุณครับ สดร้อน
เอาเส้นเล็กหมู
มี อันนี้มันเป็นป่าเนาะ มื้ออื่นไปไสนี่บ่ไกลเนาะ
มื้ออื่นสำโรงทาบแม่น
สำโรงทาบบ่เอ้า บ่ไกลเดะล่ะ
ว่าบ่ไกลแต่บ่ทันได้เบิ่งอั่นเส้นทาง
บ้านหยังบุ
อือมื้ออื่นเขาเจ้าว่างานฟรีเดะ
บ่
แม่นบุญกฐิน
อืม
มีขาวน้ำตกน้ำใสครับ
น้ำตกครับ
แก๊สนี่เป็นหยังหมดไวแท้น้อนี่เนาะพากันไปหว่านแหกับหัวหน้าเอ็ดดี้บ่ได้จักโต
ตาข้อยแดงบ่ บ่แดงดอกเนาะ
แดงนิดหนึ่ง
มันเป็นขัดๆจั่งใด เอ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องครับ สวัสดีครับ